โอ้โหเพลงแบบว่า ได้นะ
เพลงซอฟมากโอ่ง
ที่เอาเพลงนี้มาเนี่ยขึ้นต้นหัวเพราะว่าเมียจ๋าคนนี้เนี่ยนะ
อย่าไปมอง ค่ะ
เธอดูแลปฏิบัติพัดวีสามีพี่เออนันต์อย่างดีมากแต่สงสัยมานานแล้วทำไมต้องไปเรียกเขาว่าลุงอะ
นี่
เรียกตามหลานสมัยก่อนที่จะเรียกว่าลุงเนี่ยเรียกพี่เอมาตลอดนั่นแหละแต่ว่ามีหลานคนแรก
อืม
อืม
แล้วหลานก็เรียกลุงเอลุงเอเราก็เรียกตามหลานว่าลุงเอแล้วเราเรียกก็จนติดปาก
อ่า
ก็อายุห่างกันเยอะด้วยไง
ลุงหมด 15 ปีค่ะ
15 ป
15
ก็ต้อง
ี
ปี
ลุงอะแหละเราอะห่างกับสามีเนี่ยเยอะกว่าสามีห่างกับพ่อแม่เราอีก
ค่ะ
ก็ห่างกันเดียว 7-8 ปีเองพี่หนูแหม่มจริงเหรอก็พี่เอเรียกแม่ว่าเตง
สามีเป็นเพื่อนกับพ่อ อ๋อเหรอ
คู่ของลุงกับพี่ศรีนะปลูกต้นรักกันกลางกองถ่ายเลย
เหมือนเอเลย
ตัวเองเลย
เหมือนกันเลย
เหมือนกันในกองเราก็มองเขา
แล้วเขาบอกว่าที่พี่ศรีปิ๊งลุงเนี่ยเพราะว่าขายาว
ลุงก็เดินโอ้โหใส่กางเกงสแล็กโอ้โหทำไมเหมือน
เฮ้ย
ขายาวขายาว
นั่นน่ะเหมือนอะไรนะเรื่องอะไรนะ Daddy Long Legs อะ
โอ้ยการ์ตูนอะ
คุณพ่อขายาวที่รัก ก็มอง
ดูเลยอะ
แล้วเราก็จ้องเขาเวลาเขากินข้าวอู้ตายทำไมบุคลิกดีอย่างเงี้ยจะเคี้ยวจะอะไรจะ
กินเรียบร้อย
คือดูเป็นผู้ชายใจดีอะจะเดินเหินจะอะไรคือบุคลิกมันแบบเท่ดีอะก็มองมองมองแล้วเราก็คิดว่าเราต้องไม่ได้แน่เลยทำไงดีทำไงดีอะ
เออ เอา
เดี๋ยว แล้วใครคุยใครก่อน
หนูก็คุยคือคุยเหมือนก็คุยกับพี่ๆน้องๆในกองอย่างนี้แหละแต่เราก็เอ๊ะทำไมไม่ขอเบอร์สักทีทำไมไม่ได้คุยสักทีทำไมใจร้อน คุยก่อนก็ได้ก็เป็นขอเบอร์พี่ที่กองอะไร ไม่ได้เสียหายอะไรคือเราก็ไม่ได้คันขยเยอะไปเราก็คุยแบบสนุกสนุกของเรา
เราไม่ได้จู่โจมนะเราไม่ได้จู่โจม
ไม่ได้ว่าพี่เออะไรทำเป็นสนุกไปแต่จริงๆว่าชอบบ้างอะ ได้คุยกันว่า
แต่เห็นทางแม่น้องอ้นไม่
ไม่เห็นด้วยเพราะว่าตอนนั้นเขามีครอบครัวค่ะคือมีครอบครัวแล้วแต่ว่าเขาก็เลิกรากันแล้วแต่ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้บอกข่าวไม่ได้เป็นข่าวอะค่ะซึ่งก็ถ้าคนใกล้ชิดก็จะรู้แต่ทีนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่เนอะก็เป็นห่วงก็ไม่อยากให้ยุ่งว่าผู้ชายมีตั้งเยอะตั้งแยะเป็นคนอื่นได้ไหมเราก็บอกไม่ได้เราต้องเอาคนนี้เพราะเราก็ดื้อ
เห็นด้วย เราชอบอะเนาะ
เราก็เลยไม่คุยกับแม่มาหลายปีแล้วเราก็พิสูจน์ให้เห็นว่าคนนี้คือเราก็เสี่ยงเหมือนกันนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะขนาดไหนกับเราอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆแก้ปัญหากันไปทีละเปราะปัญหาเยอะมาก
โอ้แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เอมีข่าวเหมือนกันเนอะว่าเป็นแบบหนุ่มเจ้าชู้บ้างอะไรเงี้ยแต่หลังแต่งงานแล้วมีปัญหามาให้ปวดหัวบ้างไหม
คือหลังแต่งงานไม่มีเลยแต่ก่อนแต่งงานช่วงที่คบแรกๆก็มีห่างๆบ้างมีแบบเหลือบๆเห็นใน
มีไหมมีไหม
SMS แต่ก่อนเป็น SMS แต่ก่อนยังไม่มีไลน์เราก็เลยใช้ความสวยของเราที่มีอยู่ประมาณ
เอ อ
20% เนี่ยบอกว่าพี่เอ
เฮ้ย
ล้างท่อให้หมด
คืออ้นก็จริงจังนะถ้าสมมติว่าพี่คือถ้าพี่ยังจะใช้ชีวิตแบบเดิมโอเคอ้นจะได้ไม่ยุ่ง
อ่า เออ
พี่มีปัญหาอะไรพี่บอกมาเลยเรียงมากันหน้ากระดาษ A4 แล้วก็พี่ถ้าพี่จะหยุดพี่ก็บอกอ้นจะได้พร้อมสู้ไปด้วยกันจะได้พิสูจน์ให้แม่เห็น
อืม
โอเคเขาก็พร้อมแล้วเขาบอกว่าเขาจริงใจเขาชอบเราเราก็ฝ่าฟันไปกับเขานี่แหละค่อยๆแก้ปัญหาทีละเปรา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 ะจนแม่รับได้
จนไม่เหลืออะไรเลยโอ้ยดีจัง
จนแม่เอลูกลูกเอเออย่างนั้นเออย่างนี้
เอ้ยรักรักรักลูก
พี่แต่งมากี่ปีละ
นั่นน่ะสิกี่ปีแล้วอะ
นานแล้ว
ปี48อะ
ทุกวันนี้เห็นบอกว่าอ้นเวลาจะไปทำงานก่อนไปทำงานต้องเตรียมเสื้อผ้าแล้วก็ชงกาแฟไว้ให้
เตรียมอะไรมั่ง
ชงคือลุงเนี่ยนะสามารถที่จะเป็นทุพพลภาพไว้ได้เลยเพราะว่าการบริการของอ้นนี้ดีมาก
เหรอ
ยอมรับจริงๆ
อะไรบ้างทำให้ลุง
พี่สีอ่ะ
สิ่งที่พี่เอจะต้องทุกวันก็คือดื่มกาแฟก็เตรียมเอาไว้ ถ้าเราจะต้องออกไปข้างนอก
เออ
พี่แม่บ้านก็จะใส่น้ำแข็งแล้วก็เอาหลอดปักให้แล้วก็เอาไปไว้ที่ห้องน้ำอย่างนี้
แต่คุณปรุงไว้แล้วใช่ไหม
ไว้ในห้องน้ำเหรอกินใน
ปรุงไว้แล้ว
ด้วยเหรอ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็ต้องนะเพราะบิวเป็นการบิวแล้วก็เปิด iPad แล้วก็ดูต้นไม้แล้วก็
อ๋อ เขาจะมี step ของเขา
เสื้อผ้าทุกอย่างวางเรียงฟึบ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 เพราะ
อ๋อเหรอ
ว่าเขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าหลากหลาย ก็มีเสื้อขาวกางเกงบ็อกเซอร์ขาวๆวางไว้อย่างนี้
เออ โอ้ยน่ารักจังเลย
พอตอนเย็นถ้ากลับมาเวลาใกล้ ๆ กันก็มีชุดนอนวางไว้แล้วอย่างนี้
จะ 10 ปีก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก
คือ ขัดกับบุคลิกว่ะพี่สี
เลิศ
ขาดมาจริงๆ
ตอนที่พี่เอประสบอุบัติเหตุตอนนั้นถือว่าเป็นหนูดูแลเหมือน
เออ
มันหนักมากเลยค่ะ
เด็กอ่อนเลยไหมเหมือนเด็กเล็กเลยไหม
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ชนวันแรกอะค่ะ แล้วก็เข้าไปอยู่ในห้อง ICU อะไปบอกพยาบาลบอกหมอบอกว่า อ้นขอยืนอยู่ตรงนี้ได้ไหมไม่นอนก็ได้ ขออยู่ในห้อง ICU ว่าถ้าเขาลืมตาขึ้นมา เราต้องคอยบอกเขาว่าพี่รถชนนะแล้วไม่รู้ตรงนี้ใครจะบอกนะ
เออ
เขาก็บอกว่าไม่ได้ต้องกลับ ตอนนั้นก็ตี 2ก็กลับไป เราก็นอนไม่หลับตี 4ก็มาเลยมายืนอยู่ข้างหน้าเพื่อที่จะคอย
ดู
ถ้าเขาตื่นเนี่ยจะต้องคอยบอกเขาว่าเนี่ยพี่รถชนต้องบอกตลอดเพราะเดี๋ยวเขาไม่รู้ไง
เออเออเออ เออ
ใช่ไหมแล้วก็ดูแลตั้งแต่วันนั้นนะคะจนถึงประมาณ 3 เดือนนะคะดูแลเองตลอดแม่จ้างพยาบาลมา
เช้า
แล้วเสร็จตอนนั้นสมองเขากระทบกระเทือนมาก คือจริงๆลุงเป็นคนสุภาพมากนะ
เออ
อืม
สมองกระทบกระเทือนเสร็จเขาก็มองสแกนแล้วว่ามีแม่มีอ้นแล้วก็เอ๊ะมีใครแปลกๆคนหนึ่งที่แม่จ้างมา
อืม
แม่ครับ แม่ช่วยไล่คนของแม่ออกไปด้วย เราก็โอ๊ยพี่ขอโทษคือเขาจะไม่ชินไม่
เขาไม่รับ
เอาใครจะมาล้างมาเช็ดเขามันไม่ได้ไง
เออ เออ เออเออ
ไอเราก็เลยเอาแม่ซวยแล้วเนี่ย
ห่วงตัวห่วงตัว
เราก็ต้องยกกันเองจริงเขาไล่ออกแล้วอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็เอากลับบ้านเช้าก่อนที่อ้นจะไปทำงานอ้นทำงานเช้ามากอ่ะ
เออ
อ้นก็ต้องยกเขาก่อน ประมาณพระอาทิตย์ยังไม่มาเลยอ่ะยกขึ้นวีลแชร์แล้วก็เข็นไปที่ห้องน้ำล้างทุกซอกทุกมุมล้าง
เออ
ข้ามไปข้ามไปข้ามไปเห็นแล้ว
แล้วก็ยกมากินยาเอายายัดฟุบฟุบเสร็จลุงอยู่ แล้วก็มีน้องชายกับพี่แม่บ้านดูแต่ยานี่เรียงเลยเช้าก่อนตื่นก่อนจะละเอียดมาก
เฝ้า
อืม
แล้วพอจะกลับมากลับก็ดึกมีอยู่คืนนึงน่าสงสารเราก็ไม่รู้ข้างในเหล็กเขาเต็มตัวไปหมดเลยนะคะกลับประมาณ
อุ้ยเหรอ
4 ทุ่มครึ่งเราก็เอายกเขาไปอาบน้ำเขาสั่น
เขาไม่ยอมให้ใครทำให้
หนาว
หนาวเหรอ
เออลืมไปลูกบอกอุ้ยลุงทำไมหนาวอย่างเงี้ยไม่สบายเหรอเหล็กมันทั้งตัวเลยตอนที่เขาหนักมากๆเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ดีขึ้นหนูก็จะปลอบตัวเองว่าไม่เป็นไรมันผ่านวันแรกมาได้แล้ววันแรกทำไมเรายังไม่ตายเลยล่ะทำไมเราอยู่ได้ล่ะแล้วก็ไม่อยากจะเป็นภาระของคนรอบข้าง เพราะถ้าเราเศร้าแม่เราก็เศร้า พี่เราก็เศร้าทุกคนก็เศร้าเราต้องใช้พลังทั้งหมดดูแล
ต้องให้กำลังใจตัวเอง
ต้องให้กำลังใจตัวเองต้องดีขึ้น ถ้าพี่ไม่ดีขึ้นนะอ้นไม่มีกำลังใจจะออกไปทำงานเลย แล้วก็ไม่ได้ร้องไห้ตอนนั้นก็ไปเข้าไปร้องไห้ในลิฟต์ในรถแล้วก็ร้องร้องร้องเขาก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเหมือน
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องทุกข์ที่สุดในชีวิตเราหรือเปล่า
ที่สุดในชีวิต
ชีวิตคู่ของลุงกับพี่ศรีเนี่ยก็แบบว่าคบกันมาหลายปีแล้วมีแบบว่าหมั่นเติมความหวานงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกัน
อืม
ไม่ค่อยหวานนะ
บ้างไหม
เพราะว่าอยู่กันแบบเพื่อนนะคะ คือไม่ได้อยู่กันแบบทำไมไม่กลับสักทีอ่ะนี่กี่โมงแล้วไม่มีอย่างนั้นเลย ไม่มีเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าตรงนั้นมันก็บั่นทอนไงคืออยู่กันไปเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องอยู่กันไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงเวลาที่มันไม่ได้มีให้กันบ้าง แต่ว่ายังไงก็ต้องกลับมาเจอกันมันก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เรียกร้องเวลา แล้วก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเขาคือเป็นผู้หญิงที่ low profile มากคือไม่ได้ต้องการอะไรเลยคืออย่างคนอื่นก็แบบจะวันเกิดแล้วนะ จะอะไรไม่เคยเรียกไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ
ไม่เรียกร้องอะไรเลย
แล้วลุงเขาก็เป็นอย่างนั้นด้วย เธออยากได้อะไรอ่ะเออเธอไปกดเอานะเอา
เออ
ATM ว่า
มีเท่าไหร่
8 บาท
กดไม่ได้เรื่อง8 บาทแต่พี่ศรีก็ไม่ต้อง การใช่ไหม
ไม่ต้องการอยู่แล้ว แล้วก็คือก็จะไม่น้อยใจเขาเลยแรก ๆ อาจจะมีแต่พอช่วงเราปรับตัวปั๊บเราก็อยู่ได้เราก็ไม่เป็นไรคือเราทำให้เขาเราก็มีความสุขจะแย่อยู่แล้ว เราจะต้องการความสุขอะไรจากเขาอีกอ่ะ
แล้วเวลาเราทำงานเราสนุกสนานเราเอากำลังใจเอา
ก็นี่ไงทุกคนโหดีไงเราอยู่ด้วยกันเราไม่มีปัญหากันเราตรงนั้นก็คือเป็นแรงให้เราผลักดันทุกวันเนี่ยมันแค่นึกถึงเราก็แบบอู้ชุ่มชวยแล้วไง
แล้วเขามีเรียกร้องอะไรจากพี่บ้างไหมพี่ไม่เรียกร้องอะไรจากเขาเลย
เขาก็เรียกร้องว่าให้เล่นโทรศัพท์น้อยๆหน่อยอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
เพราะว่า
ติดโทรศัพท์
เราติดโทรศัพท์จริงบางทีเราก็แอบเล่นในผ้าห่มเลยเขาว่าอ้าวแสงอะไรแสงอะไรแสงอะไรไปฉายไปฉาย
แต่เราอะประทับใจอะไรในตัวสามีบ้าง
อ้นว่าพี่เอเนี่ยเขาเป็นคนอย่างถ้าอ้นเป็นด้านดำเขาก็เป็นด้านขาว อย่างเช่นขับรถอย่างนี้นะสั้นๆให้เห็นภาพนะขับรถมีคนปาดเลยปาดป๊าบมาอย่างนี้นะ
ขึ้นเลยทางนี้
โอ้โหอ้นนี่ปี๊ดคือจะไม่ได้ลงไปหรอกหุยลุงทำอย่างเงี้ยลุงว่าไม่เป็นไรหรอกในรถเขาอาจจะมีลูกป่วยแม่ป่วย ลูกป่วยแม่ป่วยแล้วมาปาดขนาดนี้ บ้าป่ะเนี่ยคืองงมากเลย
คิดในแง่ดีอย่างเงี้ยหรอ
ใครที่ตามไอจีนางเนี่ยนะจะทราบเลยว่านางมีธุรกิจใหม่จ้าเวลานางลงรูปทีพวกเราก็น้ำลายไหลอยาก
ถูก
ต้องช่วงหน้ามีมาให้เมียจ๋าทุกๆท่านได้รับประทานกันรับรองค่ะอร่อยจังหู้
เมียไม่มา เมียไม่มี